อันนี้เลยพี่อันนี้สวย
ไหนครับ
เดี๋ยวผมลอง
ครับ ผมลอง
ของใต้ตก
ครับ ป้ายมันหลุดครับ
อ๋อครับ
ลายเสามันหลุดบ่อยมากเลย
เอาเป็นลายคนหน่อยไหมพี่
ลายบล็อกอะครับ
พี่ครับ
ครับ
เมื่อกี้เปลี่ยนทองเหรอ
ไม่ครับ
เคยมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้วครับก่อนได้สักเดือนหนึ่งเคยมาซื้อทอง ก่อนปุ๊บแล้วอาทิตย์ถัดไปก็เอามาจำแล้วก็เอามาขาย ครับนี่คือครั้งที่ 4 ที่เข้ามาในร้านโลกๆหน่อยเดินเข้ามาเหมือนมีความเก่งอะครับพี่ตื่นเต้นอยากลองทองนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับเข้ามาก็ทำเป็นชวนคุยมีพิรุธตั้งแต่แรกละตอนลองทองเนี่ยส่วนมากเวลาคนซื้อทองเขาจะเบามือหน่อยอันนี้กระชากตะขออย่างนี้เลย กระดูกงูเบนซ์ไอเบนซ์ เดี๋ยวผมลอง เอาทองปลอมมาปุ๊บโยนไว้ด้านล่างใต้ตรงซิงค์นี้ก่อนพี่แล้วก็ทำเป็นเนียนๆหยิบทองจริงโยนลงแล้วหยิบทองปลอมขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นรองทองปลอมแล้วก็ยื่นให้ร้านค้าประมาณนี้ครับพี่เอะใจที่น้ำหนักมันไม่ตรงพี่เราจับทองทุกวันนะครับเราจับทองบาทหนึ่งทุกวันเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักมัน 15.2 มันหน่วงมือทองปลอมเนี่ยเวลาจับเนี่ยพี่น้ำหนักมันไม่เท่ากันทั้งเส้นใช่ไหมครับน้ำหนักมันรู้สึกหน่วงกว่าผมก็เลยรีบจับชั่งเลยน้ำหนักคือ 15.6 ทองปลอม พี่ครับ
ครับ
เมื่อกี้เปลี่ยนทองเหรอ
ไม่ครับ
ขอคนตัวหน่อยพี่
ครับผมไม่ได้แจกจริงครับ
เดี๋ยว แจ้งความก่อนเพื่อเข้ามาเจรจาครับว่าตกลงเอ้ยน้องทำอย่างนี้ไม่ถูกนะน้องก็ยังเด็กยังมีอนาคตที่ไกลผมก็ไม่อยากเอาความน้องครับพี่ก็คุยตกลงกันเรียบร้อยละจะให้ชำระเป็นค่าเสียหายเดือนละ1,500ครับพี่2 เดือนเห็นน้องเขาไม่ได้มีรายได้เยอะผมก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาความนะครับสรุปแล้วพอออกไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปุ๊บน้องได้ทำการหลบหนีก็เลยดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดครับพยายามระวังเป็นเคสศึกษาแล้วกันครับเพราะว่าเราบางคนเนี่ยเรารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆครับบางคนเหมือนเป็นมิตรบางทีก็ประสงค์ร้ายก็มีนะครับก็พยายามช่วยๆกันดูครับ